อ่ะ,อะมาถึงคุณจันเพนหรือว่าคุณเพนบ้างมีปัญหาผื่นแพ้อีกโรคเดียวกันเลย<อ>แพ้อะไรครับอ่าอาจจะเป็นพวกสารเคมีก็ได้นะคะเพราะว่าเพนเป็นแม่บ้านแพ้อะไรครับเอ่ออาจจะเป็นคืออาจจะเป็นสารเคมีที่เราซักผ้าผมซักฟอกค่ะคือ,อคือหมายถึงว่าเพนอะทงานอยู่ในตําแหน่งเจ้าหน้าที่ห้องผ้าของโรงพยาบาลค่ะ แล้วก็มันจะมีสารเคมีในการซักผ้าใช่ไหมคะคือมันก็จะมีสูตรของเขาว่าซักผ้าเราต้องใช้สูตรหนึ่งสูตรสองอะไรประมาณนี้หรือว่าซักผ้าเลือดมันก็จะต้องเป็นสูตรสีที่กําจัดค่าบเลือดออกจากผ้าประมาณนี้ค่ะโอ้ก็อยู่กับเคมีใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วคือเวลาเขาขึ้นเนี่ยเขาก็จะแล้วแต่ว่าเขาจะขึ้นช่วงไหนอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ทํางานมานานหรือยังครับนานค่ะอยู่ที่โรงพยาบาลก็ตําแหน่งเจ้าหนะ้าที่ห้องผ้าก็สี่ปีสี่ปีแล้วทราบเมื่อไหร่ว่าเราแพ้สารเคมีก็พอเราเข้าไปทํางานเนี่ยอาการอาการผื่นมันจะขึ้นไงคะเพราะปกติที่เราไม่คือสมัยก่อน,นยังไม่ได้ทํางานของโรงพยาบาลเนี่ยอาการแพ้ผื่นเราจะไม่มีอ๋อแต่พอมาทํางานที่นี่ปั๊บใช่ค่ะตั้งแต่เริ่มต้นทํางานก็รู้แล้วล่ะค่ะว่าแพ้สารเคมีค่ะ,คะ มันมันขึ้นเป็นลักษณะเป็นผื่นเป็นผื่นนะคะตามมือที่เราสัมผัสโดนหรือว่าก็ขึ้นทั่วไปแล้วแต่ว่าเขาประสบเหมาะจะขึ้นนะคะไม่ไม่มันขึ้นเพราะกลิ่นหรืออจจะหรือหรือเราไปสัมผัสโดนมันอาจจะเป็นกลิ่นก็ได้ครับเพราะมันมีทั้งผุ่นฝุ่นผ้าด้วยนะคะค่ะในในห้องผ้ามันอาจจะเป็นเนี่ยอาจจะเป็นการที่เราสูดดมเข้าไปค่ะขึ้นรุนแรงแค่ไหน ก็ถ้าแรงที่สุดจะต้องฉีดยานะคะเพราะว่ามันขึ้นมากอ่ะแพ้หมดเลยใช่ค่ะโอ้ยางแก้แพ้ทานก็ <streams S 2> มีต้องต้องมีติดกระเป๋าทุกวันเลยค่ะต,ต้องทานเป็นประจําเลยใช่ค่ะเพราะคุณต้องสัมผัสยาพวกนี้ทุกวันถูกค่ะโอ้โหก็คือต้องทานเกือบทุกวันเลยนะคะ,อะ,คะพอหมอเขาจะสั่งให้ให้เลย<ม>แบบห้าแผงหกแผงเงีง้ยก็ค,คือต้องติดกระเป๋าไว้เลยใช่ค่ะพอเช้าจะเริ่มเข้าทางานปุ๊บกินก่อนเลยใช่ค่ะ โอ้โหแล้ววันหนึ่งต้องทานกี่ครั้งก็วันละเม็ดค่ะวันละเม็ดค่ะแต่ยาแก้แพ้ทานแล้วง่วงไม่ใช่เหรอมันมีบางตัวนะคะที่ทานแล้วไม่ง่วงที่ที่ที่ทางอาจารย์เขาจ่ายมาให้นะคะอ่ะมีผื่นแพ้มีกระเพาะแล้วก็มีเชื้อราในร่มผ้าเป็นยังไงครับเชื้อราที่ว่าเชื้อรามันก็จะขึ้นตามตัวนะคะมันก็จะคันนะคะ มันก็คันเหมือนกันเป็นเป็นคันเป็นอะไรอย่างเงี้ยที่เราเห็นตามอผาใช่ค่ะแลวที่อื่นม,ม,ม,มีไหมคะไม่ไม่มีค่ะจ,จะขึ้นคืออาจจะเป็นเพราะเราคือทํางานอยู่ห้องผ้าแล้วเขาไม่มีแอร์คือเหงื่อมันจะเยอะใช่ไหมคะก็จะทําให้เราเนี่ยเหงื่อมันเยอะเชื้อราพวกนี้ก็จะขึ้นมาะค่ะเพราะฉะนั้นเวลาเข้าทํางานก็ไม่มีความสุข โอ้สุดๆเลยค่ะเพราะว่าคือคือ,คอห้องทํางานมันติอยู่ดาดฟ้าใช่ไหมคะดาดฟ้ามันคือจะร้อนอค่ะมันจะร้อน,<ใ>นเพราะว่าไหนทั้งร้อนไหนทั้งจะเป็นผื่นใช่ค่ะอาจารย์ครับไอ้ผื่นพันพวกนี้หรือว่าคนที่เป็นภูมิแพ้นี่มันมาจากสาเหตุอะไรครับคือภูมิแพ้มันคงจะแยกกับผื่นนะฮะกับผื่นที่ราในร่มผ้าคนละอย่างกันคนละอย่างกัน คือภูมิแพ้ก็อาจจะแพ้สารเคมีอย่างที่น้องเขาว่านะครก็อันนี้ก็ทุกคนมีโอกาสเป็นนะฮะโดยเฉพาะคนที่ระบบภูมิคุ้มกันค่อนข้างไวกว่าปกติแต่สำหรับเชื้อรานหรือว่าเชื้อย e สต t เนี่ยหรือว่าเชื้อแบคทีเรียบางอย่างเนี่ยคือเรามีอยู่แล้วอ่ะตามผิวหนังเราอะค,คือไม่ใช่ว่าไม่มีนะมันมีอยู่แล้วแต่ว่าพวกนี้ มันจะขึ้นได้อย่างเชื้อราเนี่ยก็คือเมื่อมีความอับชื้นพอเหมาะสําหรับเขาแล้วก็ส่วนใหญ่ถ้าอากาศร้อนเนี่ยมันก็จะขึ้นได้ค่อนข้างดีนะฮะบวกกับเหงื่อจากวิธีที่ที่ของคุณเพนเป็นอย่างเงี้ยฮะน่าจะเป็นภูมิแพ้มีเชื้อราอในล่มผ้า เราเราแก้ยังไงโดยปกติทางการแพทย์ทป,ปกติถ้าเป็นภูมิแพ้ก็ใช้ยาแก้แพ้ครับเหมือนที่น้องเขาบอกอะตอนนี้มันมียาแก้แพ้ที่ออกมาใหม่ๆ mm hmm. พวกนี้ฤทธิ์จะยาวนานทานวันละเม็ดเดียวแล้วก็ไม่ค่อยง่วงนอนนะครับส่วนเชื้อราก็ทาครีมรักษาเชื้อราก็ได้ mm hmm. ละนะคะเสร็จแล้วใครแนะนําให้รู้จักเรื่องราวของบินครับเออคุณยานิสาค่ะค mm hmm. เขาบอกว่ายังไงครับ ก็ตอนแรกเขาก็บอกว่าไอ้คุณเพนน่าจะลองทานตัวสีเขียวนะอะไรประมาณเนี้ยค่ะเพนก็บอกตอนแรกเพนเยัง,ยงไม่กล้านะานต,อนนตอนที่ยังอยู่ที่เดิมหรือเปล่าหรือว่าย้ายมาที่ใหม่ละย้ายมาที่ใหม่เพราะว่าเป็นเพื่อนกันค่ะเป็นเพื่อนกันมานานแล้วค่ะแต่ตอนนี้เราก็บอกว่าไอ้คุณเพนน่าจะลองนะหลยบอกว่าคุณยานิสาบอกอย่าเพิ่งเลยยังทําใจรับไม่ได้ประมาณเนี้ยค่ะแต่พอจนแล้วจะรอดประมาณเดือนมีนาค่ะก็เลยลองทานเพราะว่ามัน เป็นมากไงคะก็เลยลองทาย้ายงานแล้วก็ยังเป็นอีกมันคือเป็นเพราะว่าเราอาจจะอยู่ในที่ที่อับด้วยไงคะเพราะเรายังทางานในตําแหน่งของแม่บ้านอยู่นะคะแต่ว่าเราไม่ได้อยู่โรงบาลในส่วนของสารเคมีเท่าไหร่ใช่ไหมคะอพอย้ายมาเป็นแม่บ้านค่ะแล้วรู้ไหมว่าต้นเหตุที่แพ้คือแพ้อะไรก็น่าจะเป็นสิ่งที่มันสะสมอยู่ในร่างกายเราก็ได้นะคะ อาก็สารเคมีมันอาจจะมีสะสมอยู่ในร่างกายเราประมาณนี้หรอะเออคงจะไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าถ้าทำงานในลักษณะของแม่บ้านเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเจอฝุ่นเจออะไรพวกเนี้ยถ้าเขาเคยแพ้แล้วเขาก็ก็จะแพ้ตามปกติค่ะก็วิธีการรักษาของทางการแพทย์ปัจจุบันก็คือให้แค่ยาแก้แพ้ก็ใช้ยาแก้แพ้ค่ะซึ่งมันจะไม่หาย ก็รักษาอาการรักษาเฉพาะอาการที่เกิดขึ้นแต่ถ้าเมื่อไหร่กลับไปเจอตัวเร้าก็เป็นอีกก็จะขึ้นอีกค่ะอย่างกรณีของคุณเพนก็คือก็กลับมาอีกก็กลับมาค่ะแล้วตัดสินใจว่าทาไมจะต้องบิมก็คุณยาดิสาบอกว่าน่าจะกินดูนะคุณเพนประมาณนี้ค่ะเป็งว่าะลองก็ลองก็ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าเพนเป็นโรคกระเพาะได้ไงคะแต่หลังจากกินทานบิมไปนะคะประมาณอาทิตย์หนึ่ง อาการพวกนี้จะหายไปอะค่ะอะไรหายก่อนครับเชื้ออภูมิแพ้ค่ะภูมิแพ้ค่ะเป็นเพราะไม่โดนสิ่งเล้าหรือเปล่าก็อาจจะใช่แต่ว่าไม่แต่ว่าเพนเป็นกระเพาะด้วยไงคะเพนทานเพราะว่าเป็นคนที่มีลมในกระเพาะเยอะครับทานอาหารไม่ค่อยเป็นเวลาใช่ไหมคะแล้วก็พอหลังจากที่ทานบิมไปเนี่ยอาการผื่นแพ้ที่ตัวแล้วก็กระเพาะคือเป็นลมในกระเพาะนี้จะไม่มี หายเลยหายค่ะทานยังไงครับก็เป็นทานก่อนนอนสองเม็ดค่ะทานเฉพาะก่อนนอนสองเม็ดกี่วันเห็นผลครับเจ็ดวันนะคะเจ็ดวันจริงๆเลยนะคะเพราะว่าเป็นคนที่มีลมในกระเพาะมากซึ่งเจ็ดวันนี้ไม่ได้เปลี่ยนพฤติกรรมอะไรเลยไม่ได้เปลี่ยนค่ะทำงานก็ยังทำงานเหมือนเดิมปกติค่ะอาหารก็คงจะทานอย่างเดิมแหละไม่ได้เปลี่ยนรสชาติทานอย่างเดิมพอแต่เจ็ดวันนี้เห็นรู้สึก ใช่ค่ะเออจะบอกว่าแปลกก็แปลกแปลกไหมครับอาจารย์ครับ,รบที่หายเร็วเนี่ยนะฮะมไม่แปลกครับบันนี้ที่ผมถามอาจารย์นำภไยก็คือว่าทําไมถึงม,ม,<ะ>ม,มีลมในกระเพาะเหตุสาเหตุของมีลมในกระเพาะก็มันมีหลายสาเหตุอย่างบางคนทานอาหารเร็วเร็วเนี่ยนะฮะ,ฮะเราจะกลืนลมเข้าไปด้วย นะจะมีจะมีบางคนที่ทานข้าวแล้วท้องจะป่องหน่อยหนึ่งเป็นครับยุคนี้เป็นเยอะเลยเพราะว่าเป็นเพราะว่ากินเร็วเกินไปคือทานเร็วเคี้ยวไม่ละเอียดเคี้ยวไม่ละเอียดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือกินไปด้วยคุยไปด้วยเราก็ลมเข้าไปด้วยอะไรอ,อย่างเงี้ยนะครับ <laughs> หรือสาเหตุอื่นก็คือว่าอาหารไม่ย่อยพออาหารไม่ย่อยมันก็เกิดการ มีแก๊สขึ้นมีแก๊สขึ้นมานะฮะอันนี้ก็ได้ครับครับกรณีนี้ถ้าหากจะเป็นโรคกระเพาะก็เป็นระยะเริ่มต้น่ถ้าระยะเติมต้นนี่การสิ้ผเอ้ยเพจปั๊งเราบอกว่าเรื่องเด็กๆเรื่องเด็กๆเลยนะฮะซึ่งมอาการมันวิธีการมันเข้าไปทําปฏิกิริยาคล้ายๆกันไหมครับครับคล้ายๆกันครับส่วนกรณีที่อาการภูมิแพ้หายภูมิแพ้นี่ไม่จะเกิดขึ้นจากการแพ้ภูมิตัวเองนะฮะไม่ได้เกิดจากออโตอิมูนนะครับ เพราะเมื่อไม่ได้เกิดขึ้นจากการแพร้ภูมิตัวเองหรือออโตอิมูนเนี่ยเราก็สามารถที่จะลด t s 2ได้โดยการใช้ตัวสีเขียวเนี่ยครับโดยโดยหลักการก็คือไปเพิ่มเม็ดเลือดขาว T helper 1นึ่งแล้วก็ T regulator regulator Re <cul> ทั้ง 2, 2> <นะ S 1> ตัวไม่จะ้ไปกด T helper สองนะฮะซึ่งก็ทำให้อาการภูมิแพ้ก็หายไป ทุกวันนี้หายดีหายดีไม่ต้องพกยาเลยค่ะเคยลองกลับไปที่ทํางานที่โรงซักผ้าดูไหมครเคยไปอะค่ะแต่ว่าไม่แบบเดือนหนึ่งอาจจะประมาณครั้งสองครั้งแล้วแล้วเป็นยังไงบ้างฮะไม่อยากขึ้นไปเลยไม่กล้าไม่กล้าเลยใช่ไหมฮะใช่ค่ะเออแต่ทุกวันนี้ก็คือทํางานได้ตามปกติตามปกติค่ะไม่แพ้ไม่ ไม่มีอาการแพ้กระเพาะก็หายดีใช่ค่ะแล้วเชื้อราเชื้อราตอนนี้ก็ถ้าอย่างร้อยเปอร์เซ็นก็จะเหลือประมาณทักสิบเปอร์เซ็นตะคะนั้นๆจะขึ้นทีใช่ค่ะโอ้ก็ทําให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นนะดีขึ้นค่ะนะฮะเห็นบอกว่านอนหลับสบายด้วยโอ้สุดยอดเลยค่ะรับอาจารย์ตอบกรณีเชื้อราหายเนี่ยก็เป็นผลพวงของการสามารถในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียราไวรัสรวมทั้งเซลล์เมร็งเซลล์เร็งนะฮะ ซึ่งเป็นผลจากการที่เรามีไอ้สองตัวเนี่ยคือทีทีเพิ่มขึ้นพอทีเอชหนึ่งเพิ่มขึ้นเม็ดเลือดขาวซึ่งเป็นตัวจัดการกับสิ่งแปรปรอมเข้าสู่ร่างกายเชื้อราแบคทีเรียไวรัสแล้วก็มะเร็งมันก็เพิ่มความสามารถในการทําได้ดีขึ้นนะอาการเหล่านั้นก็จะหายไปนะครับระยะเวลาตอนเนี้ผมว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ที่ดีมากที่จะขอแทรกแทรกอาการที่ไวรัสของไวรัสที่มัน แพร่ขยายตัวอยู่ตอนนี้ครับที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้นะครับที่เราพบว่าเอ t นโทรไวรัส71มือเท้าปากมือเท้าปากครับพวกนี้เดี๋ยวอาจารย์อัมภัยเมื่อกี้เราเพิ่งจะคุยกันว่าเราน่าจะเอาความรู้ตรงนี้มาเปิดเผยนะหรือเผยแพร่ให้กับผู้ฟังขยายความนิดนึงครับอาจารย์ครับมือเท้าปากคือเป็นโรคเกี่ยวกับอะไรยังไงครับแล้วก็บิมเราช่วยได้ไหม สำหรับโรคนี้นะคะมันก็เกิดจากไวรัสชนิดหนึ่งซึ่งจะเห็นว่าถ้าเราอ่านตามข่าวเนี่ยจะมีอันตรายถึงชีวิตนะฮะที่มีอันตรายถึงชีวิตเพราะว่าเชื้อตัวนี้มันค่อนข้างจะทำให้เกิดอาการผิดปกติรุนแรงรโดยเฉพาะอาการทางระบบประสาทนะฮะแล้วก็ตอนหลังเขาพบว่า มันไปทำให้เยื่อหุ้มสมองเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะบริเวณก้านสมองเนี่ยอักเสบด้วย uh huh. ซึ่งสมองส่วนก้านสมองเนี่ยนะฮะมันจะควบคุมทั้งระบบไหลเวียนเลือดแล้วก็ระบบหายใจนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็เลยค่อนข้างสำคัญแล้วนอกจากนี้เขาพบว่าจะพบอาการปอดบวมด้วย ซึ่งอาการปอดบวมนี้ก็อันตรายเพราะว่ามันจะเกิดน้ำข้างในปอดแล้วก็ทำให้หายใจไม่ได้นะะเสร็จแล้วบิมจะเข้าไปทำอะไรยังไงฮะเดี๋ยวอาจารย์พิเชษคงตอบครับเ <นะ S 1> มื่อตกี้นี้เราไปดูว่าสิ่งที่บิมสร้างในร่างกายเนี่ยครับนอกจากพูดถึงการเพิ่มขึ้นของ t h 1เซลล์เม็ดเลือดขาว t h e ฮล e พิ e รบแล้วก็เม็ดเลือดขาวที่เรียกว่า t r e รตัวที่ควบคุมไอความมากเกินไปทั้งหลายแหล ของทีเฮลเปอร์เซลทั้งหลายนะฮะการเพิ่มขึ้นของ TS17 นะฮะทีเฮลเปอร์จากการทดสอบเราที่ห้องแลบที่มหาลัยเชียงใหม่นะครับในศูนย์เทคโนโลยีวิทยาศาสตร์การแพทย์ของศาสตร,ราจารย์ดรวัชรักรสินเลิกซึ่งเป็นนักปูมคุ้มการวิยาอันดับหนึ่งของของประเทศไทยร,รางวัลดีเด่นมา3ปีซ้อนแล้วนะครับก็พบว่าจากการใช้แคปซูลสีเขียวกาซิเนียของเราเนี่ย 4แคปซตูต่อวันเป็นเวลา15วันมีการเพิ่มขึ้นของ ts17 หเท่าปัจจุบันนี้ ts17 เนี่ยเป็นเป็นแม้ว่าจะเป็นเม็ดเลือดขาวชนิดที่เพิ่งพบมีความสนใจทั่วโลกอย่างจำนวนมากเลยเพราะว่าจะมีความพยายามที่จะเพาะ ts17 โครน ts17 ขึ้นมาเพื่อจะใช้รักษาโรคนะครโดยเฉพาะยิ่งมะเร็งนะครับ ts17 นี่เราก็พบว่าสามารถที่จัดการกับเชื้อไวรัสได้ฉมังมากๆนะครับ และตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่มีการมีข้อมูลชัดเจนว่า TS17 สจัดการกับเชื้อไวรัสเอนเทโทรไวรัสตัวนี้ครับเ็ตัวนี้โดยตรงนะฮะยังไม่มีข้อมูลแต่ที่มีข้อมูลก็คือว่าเด็กที่ป่วยเด็กที่ป่วยจะมี TS17 สูงมากสูงมากสูงมากหมายความว่ายัางไง คิดว่าไวรัสนี้ไปสร้างทีเอส .17 หรือไม่ไม่ใช่หรอกครับพอเข้าไปในร่างกายเพราะร่างกายพยายามที่สร้างทีเอส .17 มาจัดการกับไวเอนโทรไวรัส71ตัวนี้นะครับคือถ้าหากว่าร่างกายเราพยายามสร้างเออเราเราไปช่วยเขาสร้างได้ไหมไม่ได้ฮะเราไปช่วยเขาสร้างสิอ๋อเราไปช่วยเขาสร้างอ่าเพราะว่าร่างกายพยายามสร้างทีเอส .17 มาจัดการกับเอนโทรไวรัส71เนีนะครับเพราะนั้นเราถ้าเราไปกินกา แคปซูลนี้<ก>มันมันก,ก็เพิ่มทีเอสสิบเจ็ดเข้าไปในร่างกายเพิ่ม,มความสามารถในการจัดการกับเอนโทรไวรัสเจ็ดสิเอ็ดมันก็จะชัดเจนยิ่งขึ้นอ๋อถึงบางอ้อลแล้วล่ะ